สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกม Infestation ทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งครับ ผมก็มีไอเทม อีกหนึ่งชุดครับมาแนะนำให้เพื่อนรู้จักกันครับ โดยไอเทมชุดนี้ครับ ผมขอบอกเลยว่าตอนนี้ครับ ณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ครับ มันหาไม่ได้แล้วครับ จะหาได้ก็คือเพื่อนๆไปหาตามตลาดที่มีผู้เล่นในเกม Infestation นำมาขายเท่านั้นครับ แต่เท่าที่ผมดูมาไม่มีครับ หายากครับไอเทมชุดนี้ครับ เพื่อนๆชักอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าไอเทมคืออะไรงั้นเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ โดยไอเทมชุดนี้ครับมันประกอบด้วยไอเทม 4 ชิ้นครับ นั่นก็คือ Shieldtech M200 ครับ NVIDIA LS90 NVIDIA ครับ แล้วก็ NVIDIA Full Armor ครับ หรือว่าสวาดลาย NVIDIA ครับ แล้วก็ NVIDIA Cap ครับ โดยไอเทมทั้ง 4 ชิ้นนี้ครับ หาได้จากงาน NVIDIA Day ครับ ในช่วงของเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ ซึ่งไอเทม 4 ชิ้นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น Limited Edition นะ มีแค่เพียงไม่กี่ชุดครับในเกม Infestation เท่านั้นครับ เดี๋ยวให้ผมพาเข้าไปดูหน้าตาใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ เจ้าตัว Shieldtech M200 NVIDIA ครับ ลวดลายของปืนถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยมากครับ เขียวดำเข้ากันดีครับ เป็นอย่างดีเลย สวยมาก ผมขอบอกก่อนครับว่าเจ้าตัวปืนทั้งหมดครับ มันไม่ได้มีความแตกต่างกับเจ้าตัวแบบปืนแบบไม่มีลายธรรมดานะครับ ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเพิ่มมาครับ มีแค่ลาย NVIDIA เท่านั้นครับ แต่แค่ลาย NVIDIA นี่แหละครับ มันสามารถทำให้ปืนนี้มีมูลค่าสูงขึ้นอีกหลายเท่าครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกม Infestation มาตั้งแต่แรกครับ ใครที่รู้จัก M107 NVIDIA ครับ ก็น่าจะรู้ว่า ลาย NVIDIA มันส่งผลขนาดไหนครับ ให้กับปืนของเกม Infestation ครับ ต่อมาครับ ดู Shieldtech ไปแล้วก็ ต่อมาเราก็ดู LS90 ครับ ลิ้นพันหมดเลย LS90 NVIDIA ครับ ของแต่งปืนครับ มันก็คือของแต่งปืนธรรมดาครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ของแต่งปืนก็เหมือนปืนธรรมดาเลยครับ ความแรงทุกอย่างเหมือนกัน ที่ต่างที่เป็นลาย NVIDIA เท่านั้นเองครับ ต่อมาสวัสด Armor กับ หมวก นี่ครับ เพื่อนๆเห็นหมวกไหมอะผมจะพยายามทำให้มุมปรับมุมกล้องให้มันเห็นหมวก ข้างหน้าหมวกครับ มันจะเขียนว่า NVIDIA ส่วนชุดเกราะเดี๋ยวผมถอดให้ดูดีกว่า ดรอปให้ดู นี่ นี่ครับ ตรงที่หน้าอกครับ ก็จะมีเขียนโลโก้ NVIDIA ครับ เท่ครับ เท่มาก เท่มากๆครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวครับ ส่วนในคลิปนี้ครับ ผมก็จะไม่ขอยิงโชว์แล้วกันนะ เพราะว่า มันเหมือนความลงความแรงทุกอย่างมันคือปืนทั่วๆไปเลยครับ ไม่มีความแตกต่างใดๆทั้งสิ้นครับ มีแค่ลายลวดลายครับ เหลือง่ายๆคือผมอยากจะมาโชว์ปืนที่มันมีลายแค่นั้นนะครับ วันนี้ครับ ซึ่งเป็นปืนของ NVIDIA ครับ มันสุดยอดอยู่แล้วครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็รีวิวไอเทม 4 ชิ้นครับ ก็คือนี่ ปืน 2 เกราะ1หมวก1ครับ ก็ที่ขาดไม่ได้ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเกม Infestation ครับ ที่ สนับสนุนไอเทมดีๆอย่างนี้มาให้ผมรีวิวได้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ แล้วก็อีกเจ้านึงครับ ขอขอบคุณ NVIDIA ครับ Play the Future ถึงเกมถึงอารมณ์ถึงกับการ์ดจอครับ ก็นึกถึงการ์ดจอครับ ให้นึกถึง NVIDIA ครับ รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ